เห็นไหมคะก็สำหรับวันนี้นะคะที่แนนพามาชมช่วงล่างนะคะของเจ้าตัว Next Gen Sport นะคะ เห็นไหมคะว่าทุกอย่างนะคะของช่วงล่างที่เราเปลี่ยนมาใหม่นะคะทำให้เรื่องของระบบการขับขี่นะคะ ให้กับลูกค้าเนี่ยให้มีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปต่อๆไปนะคะแนนอาจจะอธิบายนะคะให้มันลึกกว่านี้นะคะ แล้วก็จะได้รู้นะคะว่าเวลาที่เราขับนะคะความรู้สึกนะคะที่เราขับรถ Ford นะคะกับความรู้สึกที่เราขับรถอื่นๆนะคะ จะแตกต่างกันเลยนะคะ แนนก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ใช้รถ Ford นะคะ ซึ่งแนนเนี่ยเป็นคนที่ขับรถนะคะไปส่งลูกค้าเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยบ่อยมากๆนะคะ แล้วรถที่แนนขับไปส่งเนี่ยจะเป็นรถที่จะเป็นรถรุ่นประหยัดนะคะ แล้วก็ออปชันเนี่ยก็ครบนะคะ ครบกว่ายี่ห้ออื่นนะคะ แต่ว่า จะเป็นตัว ที่จะเป็นตัว low ที่สุดของ Ford นะคะ แต่ว่าการที่แนน